ายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซน ซึ่งผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ นำมาอ่านจากหนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ โดย อาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์เป็นผู้รวบรวมเรียบเรียงนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 4 หรือบทที่ 4 นะครับ บทที่ 4 ก็ ชื่อว่าธรรมแบบเซนนะครับ ธรรมแบบเซน ธรรมแบบเซน อย่างรู้ต่อธรรมชาติของกายและจิตประจักษ์แจ้งว่าสรรพชีวิตมีพุทธะ บรรลุธรรมแบบเซนธรรมแบบเซน อย่างรู้ต่อธรรมชาติของกายและจิตประจักษ์แจ้งว่าสรรพชีวิตมีพุทธะ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 1นะครับ ขอเริ่มต้น ดังนี้ครับ เมื่อพิจารณาหลักธรรมคำสอนของผู้เป็นศาสดาและผู้เป็นปราชญ์ทางจิตวิญญาณรวมทั้งนักคิดและนักค้นคว้า ตลอดถึงบรรดาผู้มีสติปัญญายอดเยี่ยมทั้งหลายทั้งในประเทศจีนและในประเทศอินเดียยุคโบราณ ส่งผลให้ณบัดนี้ชาวพุทธทั้งหลายก็ประจักษ์ชัดถึงเนื้อหาสาระสำคัญ ของคำสอนของบรรดาศาสดาและปราชญ์ทั้งหลายเป็นอย่างดี นั่นก็คือประจักษ์แจ้งว่าบรรดาคำสอนทั้งหลายล้วนเป็นคำสอนที่มุ่งหมายให้ผู้คน มิเพียงกราบไหว้บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทว่าเป็นคำสอนที่ชี้นำถึงมรรควิธีในการพ้นทุกข์ และมรรควิธีที่จะชนะความแก่ เจ็บตาย ความแก่ความเจ็บความตาย ตลอดถึงมุ่งพาชีวิตสู่ความสุขสงบ สันติในเวลาในชั่วชีวิตของตนนะครับ กระนั้นบรรดาหลักธรรมคำสอนของศาสดาและผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลาย ล้วนตั้งอยู่บนพื้นฐานความเชื่อและความศรัทธาเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้า หรือสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เป็นสาวกหรือผู้สนใจที่จะพ้นจากความทุกข์ต้องปฏิบัติตามคำสอน ของตั้งตนเป็นศาสดาหรือผู้เป็นปราชญ์อย่างเคร่งครัด จึงจะพ้นจากความทุกข์หรือพ้นภัยทั้งปวงนะครับ ทางด้านคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของพระพุทธศาสนานั้น มีความแตกต่าง กับคำสอนของบรรดาศาสดา และปราชญ์ทั้งหลายเกือบจะสิ้นเชิง นั่นเป็นเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้ามิได้มุ่งหมายให้มนุษย์พ้นทุกข์ ในช่วงชีวิตของตนเพียงประการเดียว ทว่าสาระสำคัญของคำสอน มุ่งให้มนุษย์เกิดปัญญาญาณเป็นคำสอนที่มุ่งหมายให้มวลมนุษย์และสรรพสัตว์บังเกิดความรอบรู้ตามความเป็นจริงคือรู้ความจริงของกายและจิตว่าเป็นเพียงชื่อเรียกว่ากายและจิตหรือรูปนามหรือขันธ์ห้า หมายถึงเป็นสิ่งที่ถูกสมมุติ ว่าเป็นกายและจิตแท้จริงแล้วมันเป็นสภาวธรรมหรือเป็นธรรมชาติ ที่ปราศจากธรรมชาติแห่งกายและจิต พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าใจหรือสอนให้รู้ว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งปวง ล้วนแต่ถูกสมมุติบัญญัติและสอนให้เรารู้ว่า อย่าตกเป็นทาสหรืออย่าติดกับดักของความคิดปรุงแต่ง ซึ่งชาวพุทธเถรวาทนิยมใช้คำว่ากิเลสแทนคำว่าความคิดปรุงแต่ง ดังนั้นกิเลสและความคิดปรุงแต่ง ดังนั้นกิเลสและความคิดปรุงแต่ง จึงเป็นคำพูดที่ใช้แทนกันได้และไม่ต้องทำอะไรกับกิเลสหรือความคิดปรุงแต่งเพียงแต่เข้าไปรู้หรือเห็นอย่างแยบคายว่ามันเป็นมายา นอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังสอนว่าสภาวธรรมของสรรพสิ่ง มาจากความว่างหรือสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ล้วนเป็นสุญญตาและอนัตตาเช่นเดียวกับกายและจิตก็เป็นความว่างหมายถึงมันมาจากความว่างและมันทนต่อสภาวะใดๆไม่ได้ในที่สุดมันก็กลับไปสู่ความว่าง ทั้งนี้ ชาวพุทธเถรวาทกล่าวว่า ต้องพิจารณาให้เห็นว่ามันว่างจากตัวตนและว่างจากทุกสรรพธรรม และกล่าวว่าทุกสรรพธรรมล้วนเป็นมายาภาพมิอาจยึดมั่นถือมั่นต่อสภาวธรรมใด ใดได้ที่เรียกกันว่าว่างจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อมองย้อนอดีตเพื่อเปรียบเทียบระหว่างคำสอนและมรรควิธีปฏิบัติของศาสดาและปราชญ์ทั้งหลายกับคำสอนและมรรควิธีปฏิบัติของพุทธศาสนานิกายเซน เมื่อประมาณกว่าพันปีที่ผ่านมาก็ยิ่งประจักษ์แจ้งว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างยิ่ง กับคำสอนของลัทธิความเชื่อและศาสดาใดๆในโลก เฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่คำสอนของชาวพุทธด้วยกันก็แตกต่างกับคำสอนของชาวพุทธเซนกระนั้นไม่ว่าคำสอนของชาวพุทธเซนจะเป็นเช่นไรหรือมีความแตกต่างกับชาวพุทธนิกายอื่น อื่นอย่างไร ชาวพุทธเซนก็ปิดปากเงียบ ไม่พยายามอธิบายให้ผู้อื่นรู้ถึงสภาวธรรมของกายและจิตว่าเป็นเช่นไร ตลอดถึงไม่วิจารณ์หรือไม่โต้แย้งศาสดาหรือนักปราชญ์คนใด ว่าสอนผิดหรือเป็นคำสอนที่ไม่ควรเชื่อถือไม่ชักนำหรือชักนำให้เชื่อถือเฉพาะคำสอนแบบเซนเพราะเห็นว่าทุกคำพูดทุกคำสอนทุกสภาวธรรม ล้วนเป็นมายาภาพเป็นโมฆะและเป็นของว่างที่เรียกว่าสุญญตาเป็นของศูนย์โดยสภาวะเช่นเดียวกัน เมื่อพิจารณาถึงคำสอนและมรรควิธีในการปฏิบัติธรรม ตามแบบชาวพุทธ เซนที่มีปรมาจารย์ตักม้อหรือพระโพธิธรรม สังฆปรินายกองค์ที่28ของอินเดียหรือองค์ที่1ของประเทศจีน ซึ่งเป็นปราชญ์แห่งพุทธศาสนานิกายเซนผู้เริ่มต้นถ่ายทอด หลักธรรมคำสอนและปฏิบัติแบบเซน ท่านแรกในประเทศจีนก็ปรากฏอย่างชัดแจ้งดังนี้ ประการแรก คำสอนหรือมรรควิธีปฏิบัติธรรมแบบเซนมิเพียงเป็นปรัชญาชีวิตที่ล้ำลึก ทว่ามรรควิธีพ้นทุกข์แบบเซนนั้นยังปรากฏอย่างเด่นชัดว่า มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับคำสอนทุกคำสอนของทุกศาสดา ยกเว้นศาสดาแห่งลัทธิเต๋ารวมทั้งแตกต่าง เกือบสิ้นเชิงกับพุทธศาสนานิกายเถรวาทในประเทศจีนในขณะนั้น ประการที่สองพระโพธิธรรมมุ่งเผยแพร่คำสอนและมรรควิธีปฏิบัติตามแบบของเซนซึ่งเป็นการปฏิบัติแบบพิเศษที่ไม่อิงอาศัยพระสูตรคัมภีร์และไม่อิง อาศัยภาษาหรือคำพูดเช่นเดียวกับการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนและไม่อิงอาศัยภาษาหรือคำพูด เช่นเดียวกับการถ่ายทอดพระธรรมคำสอนก็เป็นการถ่ายทอดนอกคัมภีร์หรือนอกพระสูตร เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเซนคัดค้านการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานิวิชาแบบวิชาการและแบบอภิปรัชญา ประการที่สาม พระโพธิธรรมใช้มรรควิธีถ่ายทอดจากจิตสู่จิต เพื่อให้ผู้รับการถ่ายทอดเห็นสภาวธรรมแห่งจิตว่าไร้จิตไร้รูป หมายถึงเป็นเพียงธรรมชาติของกายและจิตว่าปราศจากธรรมชาติของกายและจิต พึงเข้าใจว่าแม้ในการสอนและการถ่ายทอดธรรม เซนไม่พึ่งพิงคำพูดและตัวอักษรตลอดถึงไม่พึ่งพิงคัมภีร์หรือพระสูตรแต่อย่างใด แต่ชาวพุทธเซน ก็มีการสืบทอดธรรมแบบเซน และสามารถรักษา รวมทั้งสามารถพัฒนาคำสอนตลอดถึงรักษาพระสูตร สำคัญของพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อกันมายาวนาน ตลอดระยะเวลากว่า 2,000 ปีตราบเท่าทุกวันนี้ กล่าวจำเพาะพุทธศาสนา ในประเทศจีนนั้นปรากฏว่าในยุคเริ่มต้นและบุกเบิกนิกายเซนสามารถหลอมรวม คำสอนและแนวปฏิบัติระหว่างพุทธศาสนิกชน นิกายเซนกับมรรควิธีปฏิบัติของลัทธิเต๋าของเหลาจืออย่างผสมผสานเป็นสายทานธรรมอันเดียวกัน ซึ่งทั้งคำสอนและปรัชญาลัทธิเต๋าและนิกายเซนก็ได้กลายเป็นหลักปรัชญาสำคัญที่ควรบันทึกไว้แก่ชนรุ่นหลังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเพ่งพิจารณา เส้นทางอันยาวนานของพระโพธิธรรมในการเผยแพร่ พุทธศาสนาแบบเซนในประเทศจีนก็ประจักษ์แจ้งชัดถึงมรรควิธีปฏิบัติธรรมและคำสอนที่รัดสั้นของชาวพุทธศาสนิกชนนิกายเซนเป็นอย่างดีว่าเป็นคำสอนที่ช่วยให้มนุษย์บังเกิดความเข้าใจ ต่อสภาวธรรมแห่งกายและจิตว่าไร้กายและจิต เฉพาะอย่างยิ่งมรรควิธีในการปฏิบัติธรรม หลักธรรมคำสอนและ การถ่ายทอดธรรมแบบเซนซึ่งพระโพธิธรรมได้วางรากฐานไว้ดีเยี่ยม ดัง กล่าวแล้วสรุปได้4ประการดังปรากฏจากบันทึกด้วยตัวอักษรพู่กันจีนดังนี้ 1. เป็นการถ่ายทอดธรรมนอกคัมภีร์ด้วยมรรควิธีจากจิตสู่จิต 2. ในการถ่ายทอดธรรมแบบเซนนั้นไม่พึ่งพิงและยึดติดอยู่กับคำพูดและ ภาษาและตัวอักขระหรือพยัญชนะใดๆ 3. มีเอกลักษณ์พิเศษในการถ่ายทอด พระธรรมคำสอนด้วยการชี้ตรงเข้าสู่จิตพุทธะหรือพุทธภาวะเพื่อให้มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ บังเกิดความเห็นแจ้งต่อความคิดปรุงแต่งว่าเสมือนเมฆหมอกอวิชชาที่บดบังจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ ผู้ใดเห็นเช่นนี้ก็จะส่งผลให้จิตผู้นั้นเป็นอิสระหมายถึงจิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติที่เรียกว่าวิมุตติ หรือจิตหลุดพ้นจากสิ่งพันธนาการใดๆอย่างฉับพลันกลายเป็นจิตของผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน 4. ชาวพุทธเซนมีความเชื่อว่าชีวิตหรือจิตสรรพสัตว์ และมนุษย์ทุกคนก็เป็นเช่นเดียวกับจิตของพระพุทธเจ้านั่นก็คือมีพุทธภาวะอยู่แล้ว ซึ่งสภาวะนี้หมายถึงสภาวะสูงสุดแห่งจิต คือสภาวะของจิตก่อนที่จะคิดก่อนจะเบิกความคิดปรุงแต่ง สภาวะธรรมนี้ชาวพุทธเซนสมมุติว่าคือจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ และภาวะนี้สมมุติว่าเป็นภาวะที่ปราศจากธรรมชาติแห่งตัวตน ขอย้ำและสรุปว่า นับตั้งแต่พระโพธิธรรมเดินทางจากอินเดียมาเผยแพร่พุทธศาสนา แนวเซนที่ประเทศจีนก็ได้ใช้หลัก4ประการนี้ในการเผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นก็มีการเผยแพร่คำสอนหรือเผยแพร่ธรรมแบบเซน จากจีนสู่ประเทศญี่ปุ่นกระทั่งกลายเป็นพุทธศาสนานิกายเซนที่ยิ่งใหญ่ไพศาลไปทั่วโลกในกาลต่อมา เหนืออื่นใดชาวพุทธเซนยังมีทัศนะที่คัดค้านการศึกษาพุทธศาสนาแบบวิชาการ และแบบอภิปรัชญาซึ่งแอบอิงอยู่กับการศึกษาค้นคว้าแบบชาวโลก เฉพาะอย่างยิ่งคัดค้านการสาธยายและการสวดท่องพระสูตรหรือคัมภีร์โดยมิได้มีความเข้าใจความหมายต่อเนื้อหาสาระของพระสูตรหรือคัมภีร์ที่ตนสวดท่องแต่อย่างใด สิ่งสำคัญ ที่จะนำพาสู่การปฏิบัติแบบเซนนั้นคือการปลุกจิตให้ลุกโพลงหรือเป็นพุทธภาวะภายในตน ลุกโพลงเห็นพุทธภาวะภายในตน ซึ่งสภาวะนี้ไม่เกี่ยวกับการกระทำหรือไม่กระทำหรือปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามคัมภีร์หรือปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามพระสูตรใดๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ได้ อ่านมา ประมาณ5หน้ากระดาษนะครับหนังสือ Pocket Book จากหนังสือ บรรลุธรรมแบบโทษครับบรรลุรหัส หนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับซึ่งรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ วันนี้ก็ขอจบลง นะครับ พรุ่งนี้ก็ จะมาต่อนะครับ จากที่อ่านไปแล้ว5หน้ากระดาษ Pocket Book นะครับ เอาละครับ เช่นเดิมนะครับหากท่านฟังแล้ว ไม่เข้าใจหรือสงสัย ใน เรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ผมได้อ่านหรือ เรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ท่านได้พบข้อเขียนของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ แล้วไม่เข้าใจ ต้องการสอบถามเพื่อให้อาจารย์อธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติม ให้เพื่อ อาจารย์จะได้อธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับติดต่อที่ได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 397466 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือในครั้งต่อไป วันนี้ ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ